อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำสรรพนามต่อจากคำนาม ชั่วโมงที่แล้วนะคะ อ่ามาดูคำนามคืออะไรคำนามก็คือเป็นคำที่ใช้แทนคำนามนะคะเพื่อไม่ต้องใช้ชื่อซ้ำ
หาไมค์ซื้อไมค์ดีๆจักตัว
หรือไม่ต้องการเรียกชื่อนั้นโดยตรงเช่นคำว่าฉันเรากับผมดิฉันคุณเป็นต้นนะคะ
ไมค์กำลังเสีย
ซึ่งคำสรรพนามนั้นแบ่งย่อยได้เป็นหกชนิดดังนี้ ตามนี้เลยนะคะนักเรียนเอาเห็นหรือเปล่าคะ
เอามานำเด้อ
เดี๋ยวลงราคากันนะ
เราจะมาดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เปลี่ยนลูกบ่เป็นเนาะ ใส่ก็ได้เว้ยเจ๋วจะไปยึดลูก ไม่ยึดของลูกเรานะ
ไม่พบบัญชีจ้ะ
คือมาอยู่มาอยู่ อันนั้นน่ะเธอจะไปเปิดที่เครื่องไหนได้หมดเธอจะไปยึดที่เครื่อง